สวัสดีค่ะขอสวัสดีนะคะ
ค่ะ
แฟนเพจนิสสันซื้อแล้วรวย by วาเลนนะคะสำหรับวันนี้นะคะวาเลนอยู่ที่จุดหมายปลายทางแล้วนะคะ นั่นคือจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่อำเภอเมืองนะคะ แล้วก็ด้านหลังของวาเลนนะคะ เป็นพระธาตุใช่ไหมคะ
วัดค่ะ
และรถสวยๆอัลเมร่ารุ่น V สีขาวมาถึงแล้ว เดี๋ยวขอสวัสดีลูกค้าข้างๆวาเลนอย่างเป็นทางการกับน้องบอมแบมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องบอมแบมทักทายแฟนเพจได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
มารีวิวกันกับรถอัลเมร่าสีสวยคันนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมาก <chuckles>
แล้ววันนี้นะคะมีพระในบ้านนะคะ และครอบครัวน่ารักมากนะคะ มาร่วมกันต้อนรับน้องอัลเมร่าสมาชิกใหม่ คุณพ่อคุณแม่มาจากที่ไหนคะ
อ่า มาจากภูผาม่านค่ะ
อ๋อภูผาม่านเดินทางมาเพื่อร่วมแบบว่าเอาฤกษ์เอาชัยเนาะมาเป็นแบบว่าไหว้แม่ย่านางให้นะคะ
ผาม่าน ค่ะ
แล้ววันนี้ฤกษ์ดีจริงๆ แฟนเพจได้ยินเลนและน้องบอมแบมชัดไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงเราสองคนไม่ชัดยังไงนะคะ ก็แจ้งกันมาได้หรือชัดแล้วก็กดไลค์กดหัวใจรัวๆได้เลยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก พี่วเลนว่าไม่ร้อนเลย
<chuckles>
<laughs> อากาศเย็นไหมคะปกติ
เย็นค่ะ ตอนเช้าอากาศ
อ่ะ
อ่า สิบสอง องศาได้
โอ้โห สิบสอง องศาแล้วนะสำหรับจังหวัดขอนแก่นนะ
<chuckles>
เอาเป็นว่าก็วันนี้สบายๆ แล้วก็มีวิวของนกพิราบด้วย <laughs> ค่ะ น้องบอมแบมจองอัลเมร่าเรามาใกล้ๆกันดีกว่า จองอัลเมร่าคันนี้มาประมาณกี่เดือนได้
น่าจะเดือน เดือน สอง เดือนได้ค่ะ
ประมาณสองเดือนนะ พี่วเลนนับดูนี่ประมาณสองเดือน
ค่ะ
ทำไมถึงต้องอดใจรอถึงสองเดือน เพราะ
ก็ดู อ่า อุปกรณ์การแต่งอยู่ค่ะ <chuckles>
ค่ะแล้วก็รอฤกษ์ด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะรอฤกษ์
อ๋อ รอฤกษ์ด้วยนะคะ ก็เลยตอนที่อดใจรอคือน้องจองมานานแล้ว ยื่นไฟแนนซ์ผ่านนานเราด้วย
ค่ะ
ไม่หวั่นไหวบ้างหรอว่าโอ้ยเราต้องรอรับรถเดือนธันวาเนี่ย มีหวั่นไหวบ้างไหม
<chuckles> หวั่นไหวอยู่ค่ะ <chuckles>
<laughs> หวั่นไหวว่าอะไรคะ
ก็ตื่นเต้นว่ารถจะออกมาสวยแบบตัวไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้ววันนี้เห็นรถคันจริง รถจริงของเราสวยไหมคะ
สวยค่ะ <chuckles>
น้องเลือกเองเลยไหมคะ ชุดสเกิร์ต
เลือก เลือกเองค่ะ
อ่า เดี๋ยวให้น้องบอมแบมนะคะ แนะนำกับแฟนเพจนะคะว่าลงสเกิร์ตชุดไหนไปคะ
ค่ะ เป็น Drive หกสิบแปด ค่ะ
อืม เลือกเองเป็นแผ่นเพจสีแดงที่ให้อารมณ์สปอร์ตมาก
ใช่ ค่ะ
งานนี้ทำไมถึงชอบงานไดร์อะลองบอกหน่อยสิคะ
ดู ดูจากรีวิวหลายท่าน แล้วก็ดูแบบมันสวยเหมาะกับผู้หญิง <chuckles>
เหมาะกับผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เพราะตัวจริงน้องน่ารักมาก แล้วก็เป็นสาวรูปร่างเล็กนะคะ ก็น้องเลือกงาน Drive หกแปด แล้วทีมขาวมุกจะเป็นแบบเลือก Drive หกแปดเนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ เพิ่มส่วนต่างได้สิ่งที่ชอบนะคะ
ค่ะ
งานล้อตอนแรกมีการบอกกับพี่วเลนว่าเอาแม็กสิบเจ็ด
ค่ะ
แล้วนึกยังไงเลยเปลี่ยนคะ
ดูดูธรรมดาก็สวยอยู่แล้วอะค่ะพี่
อ๋อแสดงว่าจริงๆเราเราได้แค่แบบนี้เราก็
ค่ะ ค่ะ
happy แล้วสวยแล้วเนาะอันนี้
เดี๋ยวจะถ้าสิบเจ็ดก็จะดูบู๊ไป <chuckles> เหมือนผู้หญิง <chuckles>
อ่าจะดูจะดูลุยไปดูเป็นสายสปอร์ตเกินไปน้องเขาก็เน้นความเรียบหรูนะคะให้ดูเป็นผู้หญิงนะคะแต่มีความอิงสปอร์ตนิดๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อัลเมร่ารุ่นนี้เวลาที่ล้อเขาปัดเงานะคะมันดูมีมิติล้อเป็น two-tone นะคะพี่วเลนอบสีให้อย่างดีเนาะก็รับรองว่าเปลี่ยน character เหมือนกันนะคะสิบยางสิบห้าพองาน Drive แล้วพี่เลนมาจากกรุงเทพก็ขับดีเลยทีเดียวนะคะอ่าทีนี้พอเราดูเรื่องสเกิร์ต ดูล้อกันไปแล้ว มีฟิล์มเซรามิกแถมนะคิ้วกันสาดสครับเพจน้องบอมแบมพารีวิวงานเบาะข้างในค่ะแฟนเพจไปดูน้องเขาเลือกสีเบาะเชิญเลยค่ะสีอะไรคะนี่
ค่ะ สีแดงไวน์ค่ะ
สีแดงไวน์นะคะหรือบางคนเขาเรียกว่าเบาะเบนซ์นะ
ค่ะ
สวยมากๆเลยเห็นสีจริงแล้วถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
นี่นะคะน้องทำสั่งเปลี่ยนแบบนี้ก็เปลี่ยนรอบคันให้หมดเลยนะคะแผงคอนโซลหรือจะเป็นตัวงานเบาะนะคะเดินได้ตะเข็บสีออกแดงไวน์สวยจริงๆค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นำพระมาวางให้แล้วแล้วก็ไหว้เอาฤกษ์เอาชัยแล้วพยางลายกระดุมสครับเพจนะคะมีครบหมดเลยในเซตนี้นะคะ ไฟแนนซ์มาจัดถึงที่ง่ายไหมคะรวดเร็วไหม
ใช่ค่ะ น่าจะวันสองวันผ่าน
นี่วันสองวันผ่านก็รู้ผลเลยนะคะเดี๋ยวแฟนเพจอยากไปชมงาน
<chuckles>
Drive หกแปดไหมคะว่าสเกิร์ตชิ้นหลังกับสปอยเลอร์หลังเขาเป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะคะเชิญเลยค่ะ อ่าน้องบอมแบมมารีวิวหน่อยค่ะว่างาน Drive หกแปดด้านหลังเวลามองเขาแล้ว
ค่ะ
มันมันยังไงอะเราถึงเลือกชุดนี้มันรู้สึกยังไงคะ
ดูดูสวยค่ะ
นี่ปลายท่อเขาจะเป็นปลายท่อหลอกนะคะเป็นแบบสแตนเลสแล้วก็มีแผ่นเพจสีแดงเหนือขึ้นไปเขาก็จะทำเป็น
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
Drive หกแปดโลโก้เอกลักษณ์เขาแล้วก็สังเกตว่างานเขาจะไม่เน้น diffuser นะคะเขาจะเน้นความเป็นแบบว่าตะแกรงให้อารมณ์สปอร์ตนะตัวนี้แล้วก็สีชายเป็นดำด้านสวยเนาะ
ค่ะ สวยมาก <chuckles> ค่ะ <chuckles>
ค่ะวันนี้รุ่น V พอนำมาตกแต่งแล้วลงตัวเนาะพี่เลนว่าสวยมากน้องบอมแบมจะเอารถคันนี้ใช้ที่ไหนคะ
ในขอนแก่นเนี่ยค่ะ
ในขอนแก่นเพราะเราทำงานอยู่ที่นี่เนาะทีนี้ค่ะเชื่อว่าแฟนเพจเองนะพี่วเลนคิดว่าคงจะอยากรู้ว่าทำไมถึงพี่วเลนยังอยากรู้เลยทำไมถึงมาตัดสินใจเลือกซื้อกับพี่วเลนคืออันดับแรกเจอที่ช่องทางไหน
ใช่ค่ะ อ่าดูในแฟนเพจค่ะ
ดูในเพจเลย่นะนิสสันซื้อแล้วรวย
ใช
by วาเลน
ค่ะ
แล้วเหตุผลสำคัญล่ะคะที่มีคนทำออนไลน์เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจซื้อว่าอ่ะเลือกกับพี่วาเลนเพราะอะไรอะคะ
ค่ะ อ๋อจริงๆบอมแอมเองก็ดูดูอ่าเพจหลายเพจอยู่แต่ว่าพอมาเห็นของพี่วาเลนก็มีของแถมเยอะอะค่ะของแถมเยอะจริงๆแล้วก็แบบ อ่าพี่เซลล์เขาพูดดีอะค่ะ
<laughs>
ค่ะแล้วก็แนะนำหลายๆอย่าง
อุ๊ยน่ารักมากเลยแล้วน้องเองเขาก็น่ารักนะคะเพราะว่าเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวคือไม่มีแบบว่าไปดูที่อื่นเลยหลังจากจองหลังจากทำไฟแนนซ์เสร็จนะคะแบบยืนหยัดที่จะรอจนถึงเดือนธันวาคมเพราะวาเลนบอกได้เลยว่าเกือบสองเดือนนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆการดำเนินการคือน้องเขาก็แบบว่ารอรับรถจริงๆนะคะแล้วก็เลือกในสิ่งที่ตัวเองชอบเนาะพี่วาเลนส่งอุปกรณ์ให้เลือกแบบเยอะไหม
เยอะค่ะ
แต่มาลงตัวที่ชุดนี้เนาะก็เอาตามที่ลูกค้าต้องการนะคะอ่าแล้วทีนี้ค่ะเชื่อใจไหมคะว่าพอเวลาเราไปจองออนไลน์ไปซื้อรถถึงกรุงเทพ
ใช่
แล้วมันจะได้รถแบบตรงกับที่เราอยากได้อะมีความแบบกังวลไหมหรือว่ามันเชื่อว่าได้จริงไหมอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่กังวลนะคะก็ดูจากหลายท่านเขารีวิวค่ะ ว่าพี่วาเลนก็ ถามไปก็ตอบได้ตลอดอะค่ะ
แล้วจริงหรือเปล่าคะอยากได้รับคำยืนยันตรงนี้มากๆเลยว่าดูแลแบบนั้นจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็ก็ลองสอบถามดูค่ะว่าอ่าตัวนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็ตอบได้หมดอะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นคลิปแห่งความสุขจริงๆนะคะวเลนก็เชื่ออยู่ในเรื่องของความที่ผู้ซื้อนะคะมีความสบายใจแล้วมีความสุขรอยยิ้มในวันรับรถนะคะผู้ขายเองนะคะก็เต็มใจบริการเต็มที่นะคะดูแลมาตรฐานงานทุกอย่างเนี่ยพี่วเลนก็จะเน้นคัดสรรงานแล้วก็เลือกงานที่มีคุณภาพนะคะเพื่อให้ลูกค้าประทับใจที่สุดนะคะแล้วก็มีความสุขที่สุดนะคะรอยยิ้มของผู้ให้พอเห็นรอยยิ้มผู้รับก็นี่แหละค่ะเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดจริงๆนะคะคันนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็มีความสุขกับการใช้รถใหม่เนาะทีนี้ค่ะฝากอะไรทิ้งท้ายถึงคนที่เขาเลือกอัลเมร่าแล้วก็เขาลังเลอยู่นะคะแล้วก็อาจจะดูเทียบเทียบอยู่ลองทิ้งท้ายกับแฟนเพจหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าอ่าไม่ไม่ต้องลังเลนะคะสอบถามพี่เขาได้เลยค่ะค่ะ <chuckles>
เห็นไหมคะนี่ก็เป็นการแบบว่าการันตีนะคะเสียงจริงนะคะจากลูกค้านะคะวันนี้เจอพี่วาเลนตัวจริงแล้วเป็นไงบ้าง
เขิน <chuckles> ค่ะ สวยค่ะพูดเก่ง <chuckles>
<laughs> น้องเขาก็น่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็จริงๆได้ข่าวว่ามีอาชีพเสริมด้วย
ค่ะมีอาชีพเสริม
นี่ทำอะไรคะ
ทำคิ้วค่ะ <chuckles>
นี่เป็นแม่ค้าที่แบบว่าต้องบอกเลยว่ามีรับจ็อบเสริมนะคะไปเรียนมาด้วย
ค่ะ ค่ะไปเรียนทำคิ้ว
แล้วสวยจริงๆนะนี่วาเลนมาดูให้แล้วนะคะทีนี้ถ้าใครที่สนใจจะติดตามทำกับน้องบอมแบมที่ไหนได้
ก็ค่ะ เข้าที่เฟซบุ๊กได้เลยบอมแบมจูลี่ค่ะแล้วก็เพจอ่า บี บี คิวค่ะ
นี่ บี บี คิว นะคะเข้าที่
ค่ะ
Facebook ได้เลยนะคะหรือจะเป็นเพจของ บี บี คิว นะคะเดี๋ยวอ่าพี่วเลนนะคะจะขอเอาไปทิ้งท้ายในใต้โพสต์ไว้ได้ใช่ไหมคะเผื่อว่าใครที่อยู่รอบๆในขอนแก่นนี้นะคะสนใจนะคะทำกับแม่ค้าคนสวยเพราะว่าวเลนมาเห็นใกล้ๆแล้วสวยจริงสวยจริงนี่ยังแอบอยากทำด้วยเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงก็ต้องคู่กับความงามเนาะ
ได้ค่ะ <chuckles> <chuckles> ค่ะ
ใครก็อยากสวยแล้วใครก็อยากได้รถอัลเมร่าสวยๆนะคุณก็ติดต่อมาที่วาเลนค่ะมั่นใจได้ว่าไม่ผิดหวังแน่ๆอัลเมร่าแต่งสปอร์ตต้องไว้ใจให้วาเลนดูแลเท่านั้น นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ยังคงมีให้ลูกค้าเสมอค่ะ ตอนนี้ก็ยาวๆกันไปถึงมกราปีหน้าแล้วนะคะ ใครที่จะสนใจทักแชทมาได้วาเลนยังไม่ตอบอย่าเพิ่งน้อยใจเดี๋ยวไล่ทยอยตอบแชทให้ แล้วก็ใครที่วาเลนยังไม่ได้อ่านข้อความทักซ้ำมาได้เลยนะคะ บางทีแบบก็มีติดภารกิจ
ค่ะ
ทักซ้ำโทรซ้ำมาว่ายังไม่ได้รับข้อมูลนะคะ เดี๋ยววาเลนจะรีบแจ้งข้อมูลกลับไป งั้นลากันไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ